เอาครับ ก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ เดชคนชอบพระนะครับ วันนี้ให้ชมหลังก่อนนะครับให้ชมหลังก่อนเนื่องจากว่า เห็นหลัง เห็นหลังในจ่ายตังเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ส่องเลยนะส่องเลยนะไม่อยากจะแบบ อะไรมากมายนะครับ อันดับแรกเลยให้ดูเนื้อหาก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่ผม โชว์เมื่อวาน นะครับแต่ว่าไม่ได้ส่องกล้องไม่ได้แกะให้ชมนะครับ บางคนก็พอจะนึกออกแล้วนะว่าเป็นองค์ไหนนะครับ อันนี้ต้องบอกว่า เนื้อหา เป็นแบบว่า คล้ายๆกับกฎพระ โดยที่ไม่ได้ปาดหลังนะครับ คล้ายๆกับกฎพระโดยที่ไม่ได้ปาดเนื้อด้านหลังออกนะครับ ใช้ เดิมๆนะครับพระองค์นี้ มาแบบเดิมๆนะครับ เนื้อหา ปูนเปลือกหอย ต้องบอกว่า สุดๆนะ องค์นี้ผมถือว่าเป็นองค์ที่เห็นหลังแล้ว จ่ายตังค์ได้เลยนะครับเห็นหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลย เนื้อหาแบบนี้ไม่ได้หลุดมาบ่อยๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวัดเกต เนี่ยผมไม่ค่อยได้รับเข้าเลยนะครับเนื่องจากว่า พระ อะไรนะ พระที่ทำเลียนแบบสายโรงงานพระโรงงานเนี่ย ดูง่ายนะครับวัดเกตดูง่ายมากนะครับพระเก๊ดูง่ายมาก จะต่างจากวัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมนะครับ ต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวก่อนจะไปชมองค์นั้นก็คือ มีคะแนน สายบางสายวัดระฆังนะครับอันนี้คะแนนวัดระฆังนะครับ2องค์นะครับ องค์หนึ่งเป็นอนุสรณ์118 ปี นะครับ องค์นี้นะครับอนุสรณ์118 ปี นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ร่วมประมูลนะครับประมูลก็เหมือนเดิมนะครับปิด 3 ทุ่ม ครึ่งนะครับบวกลบ5 นาทีนะครับ อันนี้คือคะแนน118 ปีและ ของวัดระฆังนะครับ ถึงยุคนะครับมาให้1องค์นะครับ องค์ถึงยุค ไม่ได้หักนะไม่ได้หักนะครับเพียงแต่ว่า มี รอยแบบ มีรอยปรินะครับมีรอยปริก็คือตามแบบสภาพนะครับตามสภาพ แบบว่าถ้าพระใช้นะครับ พระใช้แบบ ยังเดิมๆอยู่ก็ต้องแบบ ต้องสุดยอดอีกแบบหนึ่งแต่องค์นี้ เนื้อแบบว่า เห็นไหมครับเนื้อด้านข้างจะลานนะครับ แค่ลานนะครับแค่ลานแต่ไม่ได้ว่า หักออกจากกันนะครับ นี่2องค์นะครับนี่สวยสุดๆมากๆนะครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าพระเนื้อหาถึงยุค ไม่ถึงยุคกับถึงยุคเทียบกันให้ดูก่อน นะครับ บอกว่าพระสายอนุสรณ์เนี่ยอายุพระไม่ได้แบบ เก่ามากมายอะไรนะครับ นี่นะครับเห็นไหม เนื้อหา2องค์ ต่างกันมากนะครับต้องบอกก่อนว่าต่างกันมากมาย นะครับองค์หนึ่ง ทันสมเด็จ นะครับอีกองค์หนึ่ง ยุคหลังนะครับเห็นไหมเขียนคำว่าโตนะครับ พรหมรังสีแต่พรหมรังสีนี่ผมพูดเองนะครับ <laughs> เขียนคำว่าโตนะครับสลักไว้นะครับอนุสรณ์118ปี ถ้าเป็นคะแนน108ปีก็จะเขียน อีกแบบหนึ่งนะครับ ดูด้านหน้านิดหนึ่งดูด้านหน้าดูด้านข้างนี่ดูง่ายๆครับ เอานี้ไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับสมบูรณ์แบบนะครับองค์นี้สมบูรณ์แบบ แป๊บหนึ่งนะครับ บางคนบอกว่าขอชัดๆหน่อยอาจารย์ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู วัดเกตนะครับขอนิดหนึ่งนะครับ ราคาประมูลอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับ ปิดประมูล 21.30 ถึง 21.35 นะครับ ราคาปิดด่วนอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีครับแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่นะครับอันนี้ได้2องค์นะครับ ได้2องค์แล้วก็พร้อมเลี่ยมให้นะครับ โอเคครับมาดูแค่นี้พอครับดูแค่นี้พอ นี่นะครับ โอเค ขอไปดูต่อองค์นี้นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับนี่ พลิกด้านหน้ามาก็ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับเป็นพิมพ์7ชั้นไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยม แต่เป็นเนื้อที่ ผมรับเข้านะครับ นี่นะครับเนื้อหา ครับ เนื้อรับเข้า เนี่ย เดี๋ยวผมคือเพื่อที่จะให้ดูแบบนิ่งๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อที่ผมรับเข้านะครับนี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว โอ้ดูง่ายวัดเกตสายโรงงานดูง่ายนะครับ ไม่ค่อยได้รับเข้าด้วยนะครับ ถ้ามาแบบนี้มีแบบนี้ ได้เช่าหาแน่นอนนะครับ ถ้ามีแบบนี้มาแบบนี้ได้เช่าหาแน่นอนนะ เห็นผิวพรรณพระไหมครับ นี่นะครับดูไว้นะครับดูไว้นะ เผื่อไปเจอตามแบบ ถ้าไปเจอตามเพจตามอะไรก็ต้องดู ด้วยนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ เช่าพระไม่ได้เห็นพระองค์จริงเนี่ย โอกาส สีกับรูปภาพที่จะเหมือนกันเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ยากมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายากมาก แต่ถ้าได้เห็นองค์จริงได้เห็นเนื้อจริงเนี่ยโอ้โหไม่ยากเลยครับ คนส่งรูปส่งอะไรมาให้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไปตรงกับ องค์ที่ผมแยกไว้ พิมพ์ที่ผมแยกไว้เนื้อที่ผมแยกไว้ มาซ้ำๆกันครับมาซ้ำๆกัน นะครับ เห็นไหมครับเห็นเส้นขอบกระจกไหมครับ ไม่ได้ตรงทื่อแบบ เห็นไหมอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับอันนี้คือเดิมๆเลย นะครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่พิมพ์นิยม แต่ถ้ามาแบบนี้ ไม่ได้ไป เน้นพิมพ์นิยมนะครับ ขอให้แบบแท้ทันถึง ได้หมดครับได้หมด ไปจ้องแต่พิมพ์นิยมนี่เสร็จสายโรงงานนะครับ <laughs> อันนี้คือ บอกกันเตือนกันไว้ก่อนนะครับ แล้วหลังนะครับนี่คลาสสิกมากๆนะครับ คลาสสิกมากๆนะครับนี่นะครับกดแบบว่า โอ้นี่ปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อแบบ จะบอกว่าละเอียดนุ่มนุ่มตาต้องบอกว่านุ่มตาอย่างนี้เนาะ เนื้อนี่นุ่มตานะครับ แน่นปักเลยนะครับก้อนนี้นะครับ สมเด็จก้อนนี้มวลสารก้อนนี้โอ้โหต้องบอกก่อน แล้ววัดเกตนะครับสังเกตนะครับ มวลสาร เห็นไหมครับ มวลสารไม่ได้เยอะเหมือนวัดระฆัง นะครับ จุดดำจุดแดงเนี่ย น้อยนะครับน้อย ให้แคปหน้าจอก่อนเผื่อใครไปเจอนะแคปหน้าจอแต่ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะ อันนี้ผมอยู่ในร่มนะอันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีภาพรวมโอ้โห